สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CBR650F ครับรถคันนี้ รถปี 18 นะครับเลขไมล์ 40,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะฮะอ่ะมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 42,138 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันจอเดินไมล์ครับสวยใสนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับฟังก์ชันการใช้งานก็สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะครับประมาณนี้มาครับกุญแจชิปครบ2ดอกหัวโช้คสวยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหถ้าไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับแผงคอบบนเดิมสวยครับนี่ 40,000 กิโลเมตรแล้วนะฮะประกับไฟฟ้าครับต้องบอกว่าตัวอักษรมีเรือนรางบ้างครับตามการใช้งานปลอกแฮนด์เดิมครับแทบไม่สึกเลยตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกสวยใส ไม่มีอาจจะบอกว่าสีไม่มีหลุดร่อนไม่มีผุพองแน่นอนครับประกับคันเร่งตัวอักษรก็เลือนรางบ้างตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับชุดสีถังเดิมเป็นสีเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์ฝาถังนะครับมีมาให้ด้วยสติ๊กเกอร์ warning เดิมครับยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังก็มีมาให้ครับกันรอยด้านข้างมีมาให้เช่นเดียวกันครับตรงรุ่นตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับยังคงเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยนะฮะด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนี่ <coughs> นะครับจาก K2 Factory นะครับโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED มีรอยหินบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานเท่านั้นครับบังโคลนหน้าแต่งครับเป็นคาร์บอนแท้นะฮะยางด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso 2 สภาพอยู่ที่ประมาณให้ไปเลยครับ 90% ครับเกือบเต็มนะฮะ ขอบล้อด้านหน้านะครับยังคงเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับคันนี้ครับมาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งครับจาก MAD นะครับคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดคันนี้สติ๊กเกอร์ <coughs> รับสติ๊กเกอร์ด้านข้างครับนี่ ลายโทนิกนะครับมาพร้อมกับนี่ครับ ไฟเลี้ยวด้านคู่หน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับเป็นของแต่งนะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนกันล้มแต่งแบบตรงรุ่น แขนเครื่องฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมนะครับพักเท้าฝั่งขวาพักนี่ฮะต้องบอกว่ายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมมาท่อแต่งทรง Akrapovic ครับเป็นงานเกรดพรีเมียมนะฮะเป็นแบบ slip-on เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง เลยครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยครับมาสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องพอสมควรครับนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังยังคงเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Pirelli Rosso 2 90% ครับเกือบเต็มกลมเลยฮะต้องบอกงี้ท้ายท่านแต่งจาก MAD ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์นะครับต้องบอกว่าเป็นชุดที่2นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงาน พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะ แฟริ่งด้านซ้ายครับและสติกเกอร์ลายโซนิกเช่นเดียวกันครับนี่ฮะ <coughs> ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวแน่นอนนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้าย แห้งใสนะครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเลยนะครับสัมผัสด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง 1,130 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา CBR650F ดาวน้อยๆครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์อย่างคันนี้นะบอกเลยว่ารีบมาครับช้าอดแน่นอนแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ